ขอกราบสวัสดี ท่านผู้ชมที่เคารพและเคารพทุกท่านนะครับจะพูดจากจริงนี้ก่อนอื่นขอเรียกว่า กราบสวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ผู้ใหญ่บ้านเบาหวยนะครับ ฟรีสไตล์ห้างนักการศิลป์ Channel นะครับ ผมวอนภาวนานะครับ ขอให้ทุกท่านถูกหวยและมีและดูแลสุขภาพนะครับ อย่าลืมดูแลสุขภาพนะครับผม ก่อนอื่นผมก็อยากให้ทุกท่าน จากใจจริงนะครับ กดติดตามให้ผมทีครับผม ฝากช่องเล็กๆนะครับผมมา ม้วนเดียวจบนะครับ แนวทางหวยฮานอยกับหวยอ่าหวยลาวนะครับ ในคลิปเดียวครับ ท่านที่เข้ามารับชมรับฟังรับดูแล้ว เอื้อมมือน้อยๆครับเอื้อมมือน้อยๆของท่านนะครับผม กดกระดิ่ง กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับแล้วก็กดไลค์เลิฟๆให้ผมทีนะครับผม หวยลาวหวยฮานอยในคลิปเดียวนะครับหวยลาวนะครับ ขอโทษลายมือด้วยนะครับผม ศูนย์เจ็ด อันนี้ไม่ใช่เลขศูนย์นะครับผมทำมาร์กไว้เฉยๆ ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพดีนะครับ ก่อนอื่น เด่นสองกับหกนะครับท่านผู้ชมที่เคารพรัก ก็ประกอบด้วยนะครับสองหนึ่ง ช่วงนี้อากาศก็หนาวก็มาแล้วขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพด้วยเด้อ ด้วยความเคารพ จากพ่อผู้ใหญ่บ้าน ก็อยากเห็นลูกบ้านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม ก็อันนี้หกหนึ่งนะครับผม หกห้าครับ ขอโทษลายมือด้วยเด้อ ขอให้ครอบครัวพวกคุณมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับ สามตัวนะครับ อย่าลืมกลับด้วยนะครับ ไปกลับนะครับ หกหกห้าแล้วก็ หกเก้าหนึ่ง ชัดไหมครับผม อันนี้หวยลาวนะครับ โทษทีลืมเขียนว่าหวยลาว ขอโทษขออภัยจากใจจริงเด้อครับ แนวทางหวยลาวเด้อ ต่อมานะครับฮานอยเอาไปเลยนะครับ ฮานอยสามนอยนะครับ วันที่เจ็ดทับสิบสอง หกสามนะครับ พิเศษ บวกปกตินะครับ แล้วก็ วี ไอ พี ภาพมันเบลอหรือเธอไม่ชัด หยอกเล่นนะครับ เด่นนี้ผมมันมีเด่นสามนะครับผม กับเด่นแปดนะครับทุกท่าน เด่นสามกับเด่นแปดอันนี้เป็นฮาฮานอยนะครับ ข้างบนจะเป็น ลาว เด่นสามสามก็ประกอบไปด้วยนะครับ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามเจ็ด เลขเก้านะครับ เลขเก้า แปดนะครับประกอบไปด้วย แปดหนึ่ง แปดศูนย์อย่าลืม กลับด้วยนะครับกลับด้วยนะครับ ทุกท่านครับกลับด้วยเด้อ อันนี้กันนะครับผมกันให้ กันเบิ้ลนะครับ ไม่แน่นะครับ เผื่อมันออกเบิ้ล อย่าลืมซื้อหวยอย่าลืมกลับด้วยนะครับ ผมอยากกราบตีนทุกท่านนะครับถ้าเข้ามาเป็นรายบุคคล อยากบอกว่าขอบคุณที่มารับชมและ ให้ทุกคนถูกหวยและที่สำคัญ ขอร้องจากใจจริงนะครับพูดแล้วจะร้องไห้ กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ ผมว่าปุ่มเล็กๆสีแดงแค่แบบว่าติดตามแค่นี้ ผมก็ดีใจแล้วนะครับและผมจะหาแนวทางมาให้ทุกท่านถูกหวยนะครับความรักของพ่อแม่ยิ่งใหญ่เสมอนะครับ ผมเคารพทุกท่านนะครับเคารพเคารพทุกการตัดสินใจของท่านนะครับ ขอให้ท่านถูกหวยดูแลสุขภาพดีนะครับความรักของพ่อแม่ยิ่งใหญ่เสมอขอให้ครอบครัวท่านอบอุ่นนะครับบ๊ายบายครับเลิฟๆจุ๊บๆ